ตอนนี้ครับผมไม่กล้าออกจากที่นี่เลยครับผมกลัวครับผมพูดตรงครับ อยู่ดีผมขับรถไปผมโดนยิงอาวุธปืนพกผมก็ไม่มี พี่ตำรวจครับ สน.หลักสองครับ หรือสน.ไหนก็ได้ครับกองปราบครับกระทรวงยุติธรรมครับ รัฐมนตรีท่านใดก็ได้ครับ ช่วยผมทีครับ ผมได้รับความไม่ยุติธรรมครับ รถผมเป็นรู คาหัวขนาดนั้นครับ ยังบอกว่าผมเป็นชายฉกรรจ์สิบเอ็ดคนผมถามจริงๆนะครับ รู้ได้ไงครับว่ารถผมมีคันไหนบ้างครับ ผมไปกันสองคันเนี่ยครับทำไมผมไม่เอาแอลผาเข้าไปก่อนนะครับถ้าผมตั้งใจจะไปถล่มยิงผมขับเองทำไมครับ ผมไม่ใช่คนบ้านะครับ และที่สำคัญเขาบอกว่าผมไปโกงเขาผมคงไปยิงเขาหรอครับ มองเหตุและผลหน่อยครับความเท็จจริงข้อเท็จจริงคืออะไรครับ และแคมรี่ครับ รถส่วนตัวผมครับ คนที่บ้านเป็นห่วงครับขับตามมาดูครับ ยิงแคมรี่ผมอีกครับ ผมหาที่แอบแทบตายหนีหัวซุกหัวซุน ไปดูบ้านเขาหน่อยครับมีรอยกระสุนสักรอยไหมครับ รถผมเนี่ยครับพรุนครับ